หยังก็ปู่เนี่ย
บักคิโล
คิโร โอ้ย คือเฮากันเนาะบาดเนี่ย มาคิโร คิโร พู้นนะท่านผู้ชม พาเอฟซีเดินทางมาหาปู่บึงกาฬนะพี่น้อง นี่ครับ ปู่ว่าชื่อคิโรว่า <laughs> เอานะครับ จังมารับชมต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ งวดที่แล้วบ่เข้าปู่ คือได้ยินข่าวว่าให้ 16 อยู่
ให้ 561
561 พันผมมาคือบ่ให้ 561
ก็ให้มึงอยู่เด้ 17 อะ
ปู่ให้เบิ่ง 17 อยู่ในนั้นเนาะปู่เนาะ ในโทรศัพท์พี่น้อง โอ้
เต็มๆ เลยนะ ให้โยมซื้อให้
โอ้ เออ ผมจำได้แล้วครับผม จำได้แล้วปู่ คิโร คิโร
591 กับ
ปู่ให้ผม 591 นะครับ 17 นี่ปู่ให้ผมเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ ปู่ว่าตัวนี้เด้อ ให้โยมซื้อให้ ปู่ว่า เอากราบนมัสการครับปู่
ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะปู่
เอา คือเห็นญาติโยมมา ญาติโยมมาแต่ไสปู่
น้องชายมาแต่ขอนแก่น
น้องชายมาจากขอนแก่น
มันเอาหมามาให้
โอ้ นี่
เอา อันนี้ที่ปู่เอาไปฝากเพิ่นไว้บ่ หรือเพิ่นเอามาให้ปู่
ฝากให้มันสั่งให้นะ
ให้ไปสอนให้ คิโร ขึ้นนะ คิโร
6,000 เด้
คิโร เฮ้ย
ตัวนี้บ่ค่ะ 6,000
เออ หันหน้ามาหน่อย เออ อย่าหันข้าง
ตัวดำๆ มัน 4,500
ค่ะ
นี่
แต่ว่าตัวนี้หมดเป็นหมื่นแล้ว
<laughs> ชื่อว่าคิโรติปู่ โอ้นะ มันทันได้คุ้นพี่น้อง หัวตะมา ปู่ว่าน้องชายปู่เอามา ที่แรกปู่ไปฝากน้องชายเลี้ยงให้ โอ้
มันยาก
ยากเนาะปู่เนาะ
โจอี้บอยไปใส่ค่ะปู่ โจอี้บอยไปใส่
มันฮ้อนอยู่ในห้องน้ำบ่ปู่
มันบ่มา มันไปติด
เออ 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 ฮู้แล้วล่ะ บ่เฮ็ดหยัง เงียบ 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 เงียบลูก เงียบ
สิสอนให้มันคาบกระต่ายยามกิน หมามันสอนเลย
เพิ่นอยากเว้าหยังบุญน่ะพี่น้อง <laughs> บ่าวเฒ่าผู้หนึ่งก็เป็นคนรักสุนัขอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าอยากได้มาเลี้ยงอยู่เฝ้าบ้าน แต่ว่าบ่มีคนดูแลพี่น้อง นี่แหละครับผมเนาะ คิโรเนาะ เออ อย่าเห่ากันเถาะ
กำลังดมกลิ่น
กำลังดมกลิ่นพี่น้อง กำลังว่าผู้ใด เพิ่นกำลังสงสัย ปู่ให้บ่าวเฒ่าเบิ่งแต่ในโทรศัพท์ 17 เนาะปู่เนาะ พันให้บ่าวเฒ่ามาโค้งสุดท้ายย้ำ 591 เอาต่องวดปู่เป็นจังได ได้ไป เดี๋ยวใกล้ๆ จึงจะมาหาอีก โอ้ย เสียดาย ปู่น่าจะให้ตัวนั้นให้ผมลงให้เอฟซีนะ 17 ได้ไหมปู่
อันบ่ได้เอาลง
<laughs> เพิ่นหมานนำบ่ล่ะปู่
หมานอยู่
โอ้ สาธุ เป็นจังบุญเนาะปู่เนาะ ปูว่าปูซื้อบ่ได้เลยให้โยมซื้อให้
บ่ให้เพิ่นกลับซำเด้
17 เลยบ่ปู พี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับ มาก็เลยแวะมาหาปู แต่ว่าเห็นญาติโยม โอ้ย
แต่เพิ่นเฮาอีหยังกระดอกกระเดี้ย
แต่เพิ่นเฮาหยังนั่นน่ะ ท่านผู้ชม ขี้โละว่าซั่น
ทั้งดมกลิ่นพร้อม
เพิ่นหัวตะมาพี่น้อง เพิ่นตื่น ปูว่าเพิ่นหัวตะมาแต่ขอนแก่น
น้องเอามาให้ มันมา มันออกแต่ตี 4 เด้
มาฮอดนี่ มาฮอด เพิ่นหัวตะกลับบ่ปู
มันก็กลับ มันฮ้อน
ครับ
นี่หลักฐาน
เอาปูให้จะให้ตัวเด่นไปก่อน
เราจังว่ากัน
เอาละตัวนั้นบ่ลงให้บ่ที่ปูให้ผมเบิ่งเมื่อกี้นี่
ยังนะ
เอา
เดี๋ยวเขาสิว่าเลขออกแล้วจังให้มึง
นี่ท่านผู้ชม โอ้
ให้แต่โยมผู้
เอาใส่ละปูคือมึง นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ปูลงคลิป ลงคลิป ลงที่
ปูให้คนที่ดีกับปู่ 591 กับ 17 โอ้ย ปูให้ผมแต่ 591 17
17 บอกว่าให้กลับเลย
โอ้ ครับ เอา เราบอกเป็นหยังปู
เอางวดนี้
เอางวดนี้
เอาก่อน
เอาก่อนได้ปู หาได้ไปหาจองลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้ไหมปู
จองเลย
จองโลดปูว่า <laughs> ได้หลายบ่ปู
หลวงปู่ได้ เขาให้เติมโทรศัพท์ 20,000
โอ้ เอาสาธุนำปูเนาะท่านผู้ชม
เด่นไปเลย
เดี๋ยวเด้อปูเด้อ 16 พฤษภา 67 เด่นไปเลยปู
เด่น 7
เด่น 7 วิ่ง 7 ครับผม
เดี๋ยววันนี้เอาสามตัวไปห้องท่องกัน
สามตัวไปหาลอตเตอรี่ไว้ ตัวไหนปู
667
เอา 667 ตัวที่ปูให้ผมเบิ่งคือเป็น 997 <laughs> ท่านผู้ชม ปูบังอีกแล้วเนาะพี่น้อง ปูเอาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งเป็น 997 ที่ท่านผู้ชม 667 รุ่นใหญ่ต้องไฟกระพริบดิปู
เออ ครับ นี่
ครับ
อันนี้จักมันสิบนหรือล่าง
อันใดปู
37 เขียนลงไป
37 บ่ปู
เออ
เอาสองตัวนี่ตัดบ่นี่ สองตัวนี่ 667 ตัดบ่
ตัดอยู่
เอาละ 97 บ่ให้บ่ 997 นะ
มันย้อนโยมว่าหลายหางนี่
เอา
ให้ก็ให้
ท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่าปูเอาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งในโทรศัพท์ที่ปูส่งให้ญาติโยมนะ 997 ให้เพิ่นไปหาซื้อไว้ให้ นี่นะครับ บ่าวเฒ่าได้ว่าปูลงให้เพิ่นนำเด้อนี่ ปูจะมาบังแต่ผม 17 นะครับ บ่ให้ผมลงงวดที่แล้ว ให้ลงแต่ 591 มาปู ตัดตัวใดปู 67 พร้อมบ่ครับ
ตัดก็ตัด
67 กับ 37
โอ้ย 37 ต่างหาก
37 ต่างหาก
ตัดแต่นี่มานี่ก่อน
67 มานี่ก่อน 97 นำเนาะปูเนาะ ครับ
บัดนี้เขียนลงนี่ จักว่าล่างหรือบน
37 ดีบ่ปู
37 47
37 47
วงกลมตัวนี้
วงกลมตัวใดปู
ตัวนี้
37 นี่บ่ปู เอาปูจับกระดาษไว้ผมเนี่ย ครับ วงกลมตัวนี้ ปูว่าจักเป็นบนเป็นล่าง
แล้วก็วงกลมตัวนี้
วงกลมตัวนี้ เอาปูจับไปผมครับผม ครับผม
พอ
ตัวนี้บ่วงกลมบ่ปู 67 นี่ คือตัดเอาอยู่นี่แล้วเนาะปู ท่านผู้ชม
เพราะว่า โอ้ เมื่อคืนนี่ก็เห็นบักโจแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บักโจเลขท้ายรถมันตัวนี้
667 โจทางไหนปู คนทางไหน ลูกศิษย์บ่หรือทางไหน
คนทางหนองคาย
คนทางหนองคาย
แล้วบัดวังขอนสิแจ้งเห็นบักกิดอีก บักกิดพี่น้องกันนี่ละ อันที่แรกไฟมันสิไหม้กระต๊อบเนาะ
ครับ
หลวงปู่เลยเอามือสิไปดับ
ครับ
มันบ่ทันนั่นนะ มันทันก็ควนหน่อยๆ
ครับ
บาดนี้หลวงปู่เลยยู้แบบนี้ เขียงมันเลยปีนเลย
ครับ
เลยมันหก ก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้
และ 37 นี่เด้ มาแต่ไสจังใด คือเน้นให้คักแท้
37 นี่
ครับ
เห็นพี่ชายมันมักเป็นสาม
ครับ
พี่ชาย พี่ชายผู้ติดกัน
ครับปู
แล้วที่เห็นเล่ามัน
โอ้ ปู 17 ให้โยมมันซื้อ เพิ่นเลยถวาย 20,000 มาปู
ที่ว่ามันก็
ท่านผู้ชม ปูให้บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่ ที่บ่าวเฒ่าเว้านะครับ ตอนมาหาปูโค้งสุดท้ายปูว่า ตัวนี้ปูซื้อ ปูบ่ได้ซื้อเด้อ ปูว่าให้โยมมันซื้อให้ เพราะว่าปูซื้อบ่ได้ แม่นบ่ปู
เออ งวดนี้ก็ให้เพิ่นซื้อให้ ก็ให้เบิ่งงวดหนึ่ง
นี่แหละกับตัวนี้แม่นบ่ปู <laughs> ที่ปูให้เบิ่งนี่แหละท่านผู้ชม จังว่าบ่าวเฒ่าถามปูว่า เอ้าปู ปูให้ผมเบิ่งตัวนี้ที่ส่งให้โยมซื้อให้น่ะ แต่ว่าปูคือบอกผม 667 ปูเลยเอาลงก็ลง 997 พี่น้องนะครับ จะมางวดดีบ่ แคปหน้าจอ
โยมผู้นี้ซื้อให้หลวงปู่งวด 43 แม่นบ่ ให้กลับแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วก็ ปูงวดนั้น มางวด 17 นี่ก็บ่ให้ลาวกลับ
โอ้
แล้วก็งวด 91 นั่น
ครับ
แต่ว่างวด 09 นั่นผิด มันออก 90
มันออก 90
ให้ นี่ละน้องมันได้ด่าว่าหลวงพี่ประมาท
<laughs> เอาท่านผู้ชม หาหยิบจับหาจองสลากกินแบ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนะผม เอาปูอย่าอมปู <laughs> เออ หาหยิบจับ หาจองสลากกินแบ่ง อากาศฮ้อน ซื้อว่าหยังก็ปูตัวนั้นเพิ่นน่ะ
บักชิโร่
บักขี้โล ไปทางไหนล่ะขี้โล
หมาอันอิหยังบุเขาตั้งชื่อให้มันแบบหมา
ขี้โลติปู
หมาบักหยังบุการ์ตูน ซุมมันการ์ตูน
โอ้ ขี้โล ขี้โล อุ้ย นี่พี่น้อง เอาหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ นี่ครับ ปู่บึงกาฬนะครับ ปู่ให้เด่น 7 นะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ วิ่ง 7 นะครับ 6 6 7 นะครับ ตัวเน้นปู่ว่าหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับผม 2 ตัวกับ 67 และก็ชุดนี้ที่ปู่ส่งให้ญาติโยมนะครับ เพิ่นซื้อให้ เพิ่นหาให้ 997 พี่น้อง 97 แต่ว่าปู่เพิ่นเน้นชุดนี้ 37 ปู่ว่ากับ 47 ไม่รู้ว่าเป็นบนเป็นล่างนะพี่น้องเด้อ <laughs> เอาแคปหน้าจอหาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับท่านผู้ชม ปู่บึงกาฬนะครับผม อากาศร้อนเนาะปู่เนาะ
เคยเข้ามันก็สิเข้า คันบ่หลายใจ คันนิ่ง
ครับ
คันหลายใจมันจะแปร
แต่ว่ารุ่นใหญ่นี่ต้องไฟกระพริบบ่ปู่ <laughs> มักแต่ปู่ว่านี่ครับ รุ่นใหญ่เอาไปเลย ฟันธงไปเลยปู่ว่า เอานะพี่น้องเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ก็ว่านี่ละ
โชคหมาน โชคหมาน
โชคหมาน สาธุครับปู่ นะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวจังมาหาปู่พุ่นละครับ อีกรอบใกล้ๆ ปู่ว่านะครับพี่น้อง แต่ว่าชุดที่ปู่ให้บ่าวเฒ่าเนาะบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปู่ให้เบิ่งอยู่นะครับ ชุดที่ปู่ส่งให้นี่นะครับผม สวัสดีครับ